โจทย์ให้เลขฐาน 8 มา 4 จำนวน ถามว่าจำนวนใดหารด้วย 4 ลงตัว 4 เป็นตัวเลขในฐาน 10 การนำตัวเลขที่มีฐานต่างกันมาคำนวณจะต้องแปลงฐานให้เป็นฐานเดียวกันก่อน ตัวเลขที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเป็นตัวเลขฐาน 10 ไม่มีการเขียนเลขฐานกำกับไว้เป็นที่รู้กันว่าคือฐาน 10 แต่ถ้าจะเขียนตัวเลขฐานกำกับจะเขียนเลข 10 ห้อยไว้ข้างล่าง เลขจำนวนนี้คือ 234,576 สามารถเขียนเลขฐาน 10 ในรูปการกระจาย โดยนำเลขโดดที่อยู่ในแต่ละหลักคูณกับค่าประจำหลัก 200,000 เกิดจากเลขโดด 2 คูณกับค่าประจำหลักคือ 100,000 30,000 เกิดจากเลขโดด 3 คูณกับค่าประจำหลัก 10,000 4,000 เกิดจากเลขโดด 4 คูณกับค่าประจำหลัก 1,000 500 เกิดจากเลขโดด 5 คูณกับค่าประจำหลัก 100 70 เกิดจากเลขโดด 7 คูณกับค่าประจำหลัก 10 ส่วน 6 เกิดจากเลขโดด 6 คูณกับค่าประจำหลักคือ 1 ค่าประจำหลักจะอยู่ในรูป 10 ยกกำลัง 1 คือ 10 ยกกำลัง 0 10 คือ 10 ยกกำลัง 1 100 คือ 10 ยกกำลัง 2 1,000 คือ 10 ยกกำลัง 3 10,000 คือ 10 ยกกำลัง 4 และ 100,000 คือ 10 ยกกำลัง 5 ให้สังเกตว่าเลขยกกำลังนั้นจะเริ่มจาก 0 แล้วบวกขึ้นไปทีละ 1 เลขจำนวนเดียวกันแต่ฐานต่างกันจะมีค่าไม่เท่ากัน เลขจำนวนนี้เป็นฐาน 8 จะมีค่าเท่าไหร่ในฐาน 10 แปลงเลขฐาน 8 ให้เป็นเลขฐาน 10 โดยเลียนแบบวิธีการกระจายเลขฐาน 10 ตามตัวอย่างข้างบน เริ่มต้นให้นำตัวเลขฐานมายกกำลังเป็นค่าประจำหลัก เริ่มจาก 8 ยกกำลัง 0 เป็นหลักขวาสุด แล้วก็บวกกำลังขึ้นไปทีละ 1 ยกกำลัง 1 ยกกำลัง 2 กำลัง 3 กำลัง 4 กำลัง 5 จากนั้นนำเลขโดดประจำแต่ละหลักคูณเข้าไป แล้วก็นำผลคูณแต่ละจำนวนบวกกัน เลขฐาน 8 จำนวนนี้จะเท่ากับตัวเลข 82,254 ในเลขฐาน 10 ตัวอย่างนี้แสดงวิธีการแปลงเลขเพื่อให้เราเข้าใจความหมายของการแปลง แต่ว่าในทางปฏิบัติโจทย์ข้อนี้ไม่จำเป็นต้องคำนวณมาถึงขั้นตอนสุดท้ายตัวนี้ เพราะเราไม่ต้องการรู้ว่าเลขจำนวนนี้แปลงเป็นเลขฐาน 10 แล้วได้เท่าไหร่ เราต้องการรู้เพียงว่าหารด้วย 4 ลงตัวหรือไม่ เพราะฉะนั้น เราแค่กระจายออกมา ตัวเลขทางขวาคือตัวเลขฐาน 10 ตัวเลขทางซ้ายคือเลขฐาน 8 เรากระจายออกมาเพื่อให้เห็นว่าอยู่ในรูปฐาน 10 จากนั้นถ้าต้องการรู้ว่าหารด้วย 4 ลงตัวหรือไม่นำ4ไปหาร 4 เป็นเลขฐาน 10 ทางขวามือเป็นเลขฐาน 10 อยู่แล้ว ถ้าอยากจะรู้ว่าเลขจำนวนนี้หารด้วย 4 ลงตัวไหมให้กระจาย 4 เข้าไปหารแต่ละพจน์ ทุกพจน์มี 8 4 หาร 8 ลงตัว ไม่ว่า 8 จะยกกำลังอะไร 4 จะหารลงตัวเสมอ ยกเว้นกรณีที่ 8 ยกกำลัง 0 เพราะ 8 ยกกำลัง 0 จะได้ 1 เพราะ 4 หาร 1 ไม่ลงตัว ความหวังเดียวที่ 4 จะหารเลขจำนวนนี้ลงตัวก็คือ เลขโดดตัวสุดท้ายจะต้องเป็น 4 เป็น 8 ไม่ได้ เพราะว่าในเลขฐาน 8 มีเลขให้ใช้เพียง 8 ตัวคือ 0 ถึง 7 ดังนั้นวิธีการที่จะดูว่าเลขฐาน 8 จำนวนใดหารด้วย 4 ลงตัว ให้ดูเลขโดดหลักสุดท้ายจะต้องเป็น 4 ในตัวเลือก 4 ตัว ตัวเลือกที่ 2 เลขโดดหลักสุดท้ายลงท้ายด้วย 4 คำตอบคือข้อ 2